สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีเปลี่ยนซิปกระเป๋านักเรียนนะคะ กระเป๋าซิปแตกค่ะ ซิปเสียด้วย เปลี่ยนเฉพาะหัวซิปไม่ได้ เราก็ต้องมาเปลี่ยนทั้งซิปเลยนะคะ เราจะเลาะซิปออกให้หมดเลยนะคะ แยกชิ้นออกมา แล้วเราก็จะมาเย็บติดกันค่ะ มันจะมีสาบด้วยนะคะ กระเป๋าใบนี้ เปลี่ยนซิปจะเป็นซิปแบบหัวสองข้างรูดชนกันค่ะ เราก็เย็บสาบติดกับซิปก่อนนะคะ แยกซิปออกจากกันทั้งสองข้างเลยนะคะ แยกออกเป็นซ้ายขวาค่ะ แล้วเราค่อยมาใส่หัวซิปทีหลังค่ะ พอเราเย็บแบบนี้ได้แล้วนะคะ เราก็จะมาเย็บติดกับกระเป๋าเลยค่ะ เปลี่ยนตีนผีก่อนนะคะ ใช้ตีนผีซีกขวาค่ะ เพื่อที่จะเย็บซิปให้ชิดขึ้นนะคะ ต้องใช้ตีนผีซีกช่วยค่ะ เย็บทับคิ้วสองเส้นนะคะ เพื่อความแข็งแรงของกระเป๋าค่ะ เย็บอีกข้างหนึ่งก็เปลี่ยนตีนผีซีกซ้ายนะคะ เย็บซิปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาใส่หัวซิปกันค่ะ ใส่ให้เหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ พอใส่หัวซิปเสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บปิดตรงข้างๆกันค่ะที่เราเลาะออกมา เย็บย้ำให้เรียบร้อยเลยนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ ก่อนจะเย็บก็เอาเข็มหมุดกัดตรงก้นซิปไว้ก่อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ซิปเลื่อน ลงมาซิปจะ หลุดได้นะคะ ถ้าไม่ใช้เข็มหมุดกัดไว้ ทำให้เหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ ย้ำสองเส้นเลยค่ะ เพื่อความแน่นหนาของกระเป๋านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนวิธีเปลี่ยนซิปกระเป๋านักเรียนทำง่ายๆค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ